สวัสดี ผู้ชมนะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับผม คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆครับมาชม F18 นะครับคันนี้นะครับจุดสังเกตเนี่ย ก็ประตูนะครับฝั่งผู้โดยสารนะครับจะมีกระจกนะครับ บางทีนี่หน้าตามันจะคล้ายๆกันกับพวกซูโม่พวก F17 นะครับผม ก็จะสังเกตประตูได้ครับประตู ฝั่งหนึ่งมันจะเป็นกระจกนะครับผม ฝั่งคนซ้อนนะครับ ฝั่งผู้โดยสารนะ มาแล้วครับ มาแบบเนิบๆครับนี่ได้ท่อกลวยมาใหม่ไม่รู้ว่าซื้อมาหรือตีเอง <laughs> เพราะว่า บุ้มแล้วครับผม บ้านผมเรียกบุ้มหรือว่าปลายบี้นะครับ อ่ะ น่าจะซื้อมาครับ มาดูความแรงของ F18 ครับ180 แรงม้า หลอดเสย สุดยอดที่รีว่ะ <laughs> มาดู